มีใครชอบสัปทนแบบสีสดๆบ้างไหมคะ สัปทนคันนี้จะเป็นผ้าตาดลายไทย สีส้ม เป็นอีกสีที่สวยสดมาก ไม่ว่าจะอยู่กลางแดดหรือว่าในร่ม สีสันของเขาเนี่ยขอบอกเลยว่าไม่มี drop ใครที่ชอบสัปทนแบบสีสดๆ แล้วก็งบเบาๆเนี่ยแนะนำเป็นผ้าตาดลายไทยเลยนะคะ ในบรรดาสัปทนทั้งหมดเนี่ยผ้าลายไทยเนี่ยงบถูกสุดละ แต่ถึงถูกอ่ะก็ยังสวยอยู่ พูดง่ายๆว่าตอนทำสัปทนเนี่ยพี่อู๋ก็พยายามใส่ใจสัปทนทุกคัน ไม่เกี่ยวกันนะคะว่าถูกหรือแพง ที่สัปทนถูกแพงต่างกันเนี่ยขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างสำหรับช่างทำสัปทนผ้าลายไทยเนี่ยถูกสุดเพราะว่าทำง่ายด้วย ก็ตั้งแต่ขั้นตอนการตัดเย็บจนกระทั่งประกอบเป็นรูปร่าง ผ้าลายไทยกับผ้าลายดอกเนี่ยใช้เวลาสั้นสุดละ ก็ไม่แปลกที่จะถูกกว่าผ้าแบบอื่นๆ ถึงแม้จะถูกแต่พี่ก็ไม่ได้ทำแบบชุยๆนะ ไม่ว่าจะเป็นโครงหรือระบายก็จะมีการพับเก็บขอบเรียบร้อย เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจสั่งทำสัปทนที่ใส่ใจรายละเอียดในการทำอย่าลืมนึกถึงรวมบุญสังฆภัณฑ์นะคะ ร้านอยู่ตรงข้ามวัดขุนทิพย์พอดีเลยค่ะ